สวัสดีครับ ขอต้อนรับ FC ทั้งจากทางฝั่งลาวและฝั่งไทย เข้าสู่ช่องยูทูบลาวไทยสองฝั่งโขง ขอบคุณขอบใจที่เข้ามารับชมครับ ความคืบหน้าจากทางช่องยูทูบ One to Tell ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอที่มีชื่อว่า คนลาวลั่นวาจา ชาตินี้จะไม่ลืมบุญคุณประเทศไทย เป็นที่พึ่งในยามลำบาก โดยเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอมีดังนี้ครับ ปัจจุบันนี้แรงงานลาวเดินทางออกนอกประเทศจำนวนมาก เพื่อค้นหาโอกาสใหม่ในการทำงานในต่างประเทศ ท่ามกลางค่าครองชีพของประเทศลาวที่พุ่งสูงขึ้น ในขณะเดียวกัน นับตั้งแต่อุตสาหกรรมการผลิตไปจนถึงการก่อสร้าง การบริการ ธุรกิจในลาวนั้น ก็มีการรายงานว่าขาดแคลนแรงงานอย่างหนัก ส่งผลกระทบต่อการดำเนินกิจการ วิกฤตขาดแคลนแรงงานในลาวนั้น มีสาเหตุมาจากแรงงานลาวไม่อยากทำงานในประเทศลาว แต่กลับพากันหางานใหม่อยู่ที่ต่างประเทศ เนื่องจากว่าค่าแรงขั้นต่ำในประเทศลาวนั้นต่ำ ไม่สอดคล้องกับค่าครองชีพที่แพงขึ้น ถึงแม้ว่าจะมีการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ ก็ไม่สามารถตามการอ่อนค่าของเงินกีบได้ เพราะเงินกีบยังอ่อนค่าอย่างต่อเนื่อง เพื่อลดภาระการเงินของคนลาว ท่านนายกรัฐมนตรีแห่ง สปป ลาว ได้อนุมัติขึ้นค่าแรงขั้นต่ำในประเทศลาวจาก 1,300,000 กีบต่อเดือน ปรับเป็น 1,600,000 กีบต่อเดือน หรือประมาณ 2,600 กว่าบาท จะเริ่มปรับเดือนตุลาคมนี้ โดยนับตั้งแต่ต้นปีจนถึงเดือนสิงหาคม ประชาชนลาวโดยเฉพาะวัยหนุ่มสาว ในวัยที่กำลังพร้อมในการทำงานพากันหลั่งไหลไปทำงานอยู่ที่ต่างประเทศเยอะขึ้น โดยเฉพาะประเทศไทย เพราะเดินทางเข้าออกง่าย และภาษาก็พูดเข้าใจกัน ส่วนมากนั้น คนลาวที่ไปทำงานอยู่ที่ประเทศไทย จะเป็นคนแขวงสะหวันนะเขต จำปาสัก สาละวัน และคำม่วน อิงตามการรายงานของกรมจัดหางาน กระทรวงแรงงานของไทย ล่าสุดได้มีการระบุว่า ในระยะ 7 เดือนของปี 2023 สถิติของแรงงานลาวที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยอย่างถูกกฎหมาย โดยผ่านระบบ MOU มีจำนวนประชากรอยู่ที่ 56,300 กว่าคน และยังมีอีกหลายแสนคนยังไม่สามารถเก็บข้อมูลได้ เพราะมาทำงานอย่างไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ปี 2022 มีแรงงานลาว 500,712 คน เดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศ ส่วนมากในนั้นเดินทางไปทำงานที่ประเทศไทยมากที่สุด และมีประมาณ 2,800 คนที่ไปทำงานอยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้ ทางด้านเจ้าหน้าที่ด้านแรงงานในแขวงบ่อแก้วได้กล่าวว่า ที่ผ่านมาก็มีคนลาวแขวงบ่อแก้วไปทำงานอยู่ที่ประเทศไทยจำนวนหนึ่ง ส่วนมากก็จะทำพาสปอร์ตและข้ามไปเอง ส่วนใหญ่เป็นคนหนุ่มเยอะกว่าอายุอื่นๆ สาเหตุเพราะเศรษฐกิจลาวนั้นไม่ค่อยดี ชาวลาวหากินไม่พออยู่พอกิน คนลาวต่างได้พูดกันว่า อยากให้ลาวเข้าร่วมเป็นประเทศเดียวกันกับประเทศไทย น่าจะเจริญนะ ขอบคุณประเทศไทยที่ทำให้มีที่พึ่งพา จะไม่ลืมบุญคุณแผ่นดินไทย คนไทยนั้นดีกับคนลาว มีอะไรก็มาช่วย แต่ทำไมเวลาคนไทยพูดความจริง คนลาวกลับด่าเขา ไม่เข้าใจ ซึ่งภายหลังที่วิดีโอถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า ปากว่าตาขยิบ หน้าไหว้หลังหลอก นี่แหละคือคนลาว กี่ครั้งแล้ว กี่ปีแล้วที่ไทยช่วยเหลือ สุดท้ายก็ด่าไทย เหยียบย่ำไทย เวลาไทยเจอปัญหา และพร้อมที่จะถีบหัวส่งไทยตลอดเวลา นี่แหละคนลาว ตอนนี้คนไทยตาสว่างแล้ว ปล่อยให้ลาวเขาเป็นไปตามยถากรรมเถอะครับ เราน่ะเจ็บมากี่ครั้งแล้วกับคำว่าไทยช่วยลาว ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ลาวเดือดร้อนก็คิดอยากจะพึ่งพาไทย ยามกินดีอยู่ดี ชอบด่าไทย ทิ่มแทงไทย พูดจาเนรคุณเป็นที่หนึ่ง เชื่อถือไม่ได้ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า คนเราถ้าไม่ลืมบุญคุณคนที่ช่วยเหลือ ชีวิตนี้ไม่ตกยาก บุญคุณคือทำความดี ซื่อสัตย์ อดทน มีศีลธรรม คุณน่ะก็เป็นคนดีแล้ว ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า คนที่ลั่นวาจา วงเล็บ ชาวบ้านตัวจริง กับคนที่จะทำร้ายไทย วงเล็บ รัฐบาลลาว ลาวแกว มันคนละคนกัน สาบานแบบนี้ใช้ไม่ได้ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ คือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่องยูทูบ One to Tell ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอที่มีชื่อว่า ลาวขอไทยช่วยสร้างทางด่วนในลาว เชื่อมต่อหาพี่เวียดนาม ซึ่งเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอมีดังนี้ครับ ท่านเสเนศักดิ์ โซลิศักดิ์ รองผู้ว่าการแขวงสะหวันนะเขต ได้เสนอแผนการก่อสร้างทางด่วนที่มีความยาว 160 กิโลเมตร กับท่านสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานไทย นอกจากการก่อสร้างเส้นทางดังกล่าว ยังเสนอการลงทุนก่อสร้างโรงแรม 5 ดาว และสนามกอล์ฟ การบริการการขนส่งระหว่างประเทศ จะช่วยผลักดันการพัฒนาแขวงสะหวันนะเขตของ สปป ลาว ให้มากขึ้น โดยทางด่วนดังกล่าวนั้นผลักดันการแลกเปลี่ยนทางการค้า เนื่องจากท้องถิ่นนี้อยู่บนแนวเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตกที่เชื่อมต่อกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย รองผู้ว่าการแขวงสะหวันนะเขตเสนอให้ไทยนั้นพิจารณาศึกษาความเป็นไปได้ และลงทุนในโครงการก่อสร้างทางด่วนจากนครไกสอน พรหมวิหาร แขวงสะหวันนะเขต กับด่านชายแดนลาวบาวของเวียดนาม ระยะทาง 160 กิโลเมตร ในโอกาสที่ท่านสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานไทย ได้เดินทางมาที่แขวงสะหวันนะเขตอย่างเป็นทางการ จากการพบกันในครั้งนี้ เจ้าหน้าที่แผนกโยธาธิการขนส่งแขวงสะหวันนะเขตท่านหนึ่งได้กล่าวว่า ทางการแขวงสะหวันนะเขตได้เสนอโครงการพัฒนาต่างๆ เพื่อให้ทางการไทยได้ไปพิจารณา ถ้าหากว่าสนใจโครงการใดให้เข้ามาศึกษาความเป็นไปได้ โดยเฉพาะโครงการก่อสร้างทางด่วน ทางการแขวงพร้อมที่จะอำนวยความสะดวกให้ในทุกขั้นตอน การเดินทางมาที่แขวงสะหวันนะเขตของท่านสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์ เพื่อหาโอกาสการลงทุนใหม่ และท่านก็เห็นว่าแขวงสะหวันนะเขตนี้มีศักยภาพสูงในการลงทุนเพื่อเชื่อมโยงกับภาคพื้นและสากล ท่านจะพยายามเชิญชวนนักธุรกิจไทยเข้ามาลงทุนในแขวงนี้ให้มากขึ้น ทางด่วนระยะทาง 160 กิโลเมตร เจ้าหน้าที่กรมโยธาธิการและขนส่งได้กล่าวว่า เป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ด้านเศรษฐกิจสังคมและการท่องเที่ยวของประเทศลาวและภาคพื้น ซึ่งรัฐบาลเองก็มีแผนมานานแล้ว แต่ไม่มีงบประมาณที่จะก่อสร้าง โดยคนลาวต่างได้พูดกันว่า ลาวกับไทยมีแต่ส่งเสริม แต่จีนเวียดนาม ลาวน่ะหัวไม่ทันเขา มีแต่เขามาขนทรัพยากรไปเสียเปรียบ เป็นหนี้ไทยดีกว่าเป็นหนี้จีน อย่างน้อยไทยนั้นก็ไม่มายึดสัมปทานที่ดินลาวเพื่อหักหนี้ ชมเชย ถ้าเราร่วมกันแน่นอนจะเกิดขึ้นจริงได้ ซึ่งภายหลังนะครับที่คลิปวิดีโอถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า อีก 100 ชาติก็ไม่ไปไหน คนไทยไม่ควรช่วย ให้ลาวรู้จักช่วยตัวเอง หรือไม่ก็ไปขอความช่วยเหลือจากเวียดนาม เขมร เพื่อนบ้านรักกันเป็นพี่น้องกัน ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า สมัยเด็กๆ ยังจำได้ อาจารย์สอนให้เราจำไว้ว่า ลาวคือบ้านพี่เมืองน้อง แต่จากประสบการณ์ที่ได้เจอมากับตัวเองและหลายๆ ข่าว มันสอนให้รู้ว่า ลาวและไทยไม่ได้เป็นบ้านพี่เมืองน้อง เป็นแค่ประเทศเพื่อนบ้าน ประเทศข้างเคียง 2-3 เดือนก่อนได้มีโอกาสไปปากเซ ได้ฟังจากปากคนลาวเองว่า คนไทยอย่าฝันว่าคนลาวนั้นจะคิดกับประเทศไทยเป็นบ้านพี่เมืองน้อง ประเทศลาวคิดแบบบ้านพี่เมืองน้อง คือเขมรกับเวียดนาม ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า รู้จักก้นบึ้งของคนลาวแล้ว แค่คนลาวที่มาทำงาน บอกเลย ไม่อยากจะปฏิสัมพันธ์กับคนลาว พอแล้วน่ะ ทำคุณไม่ขึ้น ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ลาวควรจะพัฒนาคนเสียก่อน เพราะคนจะยากดีมีจน มันอยู่ที่สมองสองมือ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า เวลาดีเรียกใช้ พอเสร็จงานก็ถีบหัวส่ง ในพวกอันมีจะกินน่ะ บอกว่าไม่ง้อประเทศไทย แบบนั้นแบบนี้ ดูไปแล้วทำความดีไม่ขึ้น หรือทำคุณไม่ขึ้น ลับหลังก็ต่อว่า สาดเสียเทเสีย เหมือนเคยน่ะ พวกไม่รู้จักบุญคุณ ทำไมไม่ไปหาบ้านพี่เมืองน้อง คือประเทศเวียดนามที่ชอบเพราะดีแสนดีไม่ใช่เหรอ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า จ่ายหนี้มาก่อน และไปแก้สิ่งที่สอนในโรงเรียนลาว ให้สอนให้ถูกต้อง ถ้ายังใส่ร้ายไทยก็อย่าไปช่วย ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ด่าไทยแล้วจะมาขอให้ไทยช่วยทำไม ไม่ไปขอเวียดนาม อวยเวียดนามอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ คือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ